สวัสดียามเช้าครับ วันนี้นำบรรยากาศ กิ่วฝิ่นครับ ที่หมู่บ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเช้าๆประมาณหกโมงครึ่งครับ มีหมอก โปรยๆลงมายามเช้านักท่องเที่ยว รอชมพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ จะเห็นถือโทรศัพท์ถ่ายรูปกัน จำนวนมากครับนักท่องเที่ยว มาดื่มด่ำบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยว ของประเทศไทยครับ ไม่ต้องบินไกลไปต่างประเทศ ให้เสียค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวเยอะครับ ให้ชมบรรยากาศครับอันนี้นักท่องเที่ยวสาวก็มาด้วยครับวันนี้ นักท่องเที่ยวสาวหันหน้ามาหน่อยนักท่องเที่ยวสาว
วันหลังใครมารีวิวมึงบอกให้กูพกร่มมาด้วยนะ แม่ง
เนี่ย ลูก เด็กเล็กแดงก็มากันครับ
ลงทางเดิมแต่ว่าแม่จะไปถ่าย
<laughs> อากาศค่อนข้าง เย็นเย็นสบายนิดนึงไม่ถึงกับหนาวครับ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตก ตอนนี้นักท่องเที่ยวรอพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นครับ
มันพอดีเลย พลุมพลัว
เอาเงานะ เอาเงาหรือเอาคดหรือเอาแสงเอาเงา เอาเงาหรือเอาแสงไม่ต้องเอาแสงเอา
ให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีความสูงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลครับ สถานที่ที่มีชื่อเรียกว่า
ยังมืดอยู่บ่
กิ่วฝิ่นนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออก นักท่องเที่ยวกำลังรอชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ
เห็นหน้าเห็นตาคนหน่อย
มีฝนตก ไม่ใช่หมอก ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหมอก แต่ไม่ใช่ น่าจะเป็นฝนตกปรอยๆครับ <laughs> นักท่องเที่ยวเริ่ม กังวลแล้ว ว่าฝนจะลงเม็ด
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงถ่ายถ่ายวิดีโอผู้ประสบภัยก่อน
<laughs> นำบรรยากาศมาให้ชมครับ กิ่วฝิ่น สถานที่ ท่องเที่ยว ยอดฮิตอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ท่านที่กลัวความสูง ไม่กล้าก็ จะไม่ได้ชมบรรยากาศแบบนี้ครับ เนื่องจากทางขึ้นมาเป็นทางชันมาก ต้องใช้รถในท้องถิ่นขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นมาได้ ให้ชมบรรยากาศครับ จบคลิปที่ ป้าย รอพระอาทิตย์ขึ้น กิ่วฝิ่นครับ